ถึงใครจะว่าจะตอบแล ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วยไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อนล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ่อนล้อก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็ง จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ อยากรวยแบบน้องมาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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  วันนี้มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
สวัสดีค่ะครูพี่ใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันในส่วนหัวข้อดีๆนะคะ ก็วันนี้จะมาหัวข้อสวยเนรมิตพลิกชีวิตด้วยหุ่น หุ่นด้วย เอส เอ็ม <laughs> ตื่นเต้น เอส เอ็ม สมส่วนนะคะ เดี๋ยว มา เต้นกันก่อนค่ะ ไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบนะคะเช้าๆเรามารีแลกซ์กันก่อน ออกมาเต้นแรงเต้นการู้ไหมหรือจ๊ะฉันทำมาหาตัง
มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงิ
ความมากจนและจุดเด่นของใคร บ้าแล้วรวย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 
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า รวย
บ้าแล้วรวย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 บ้า
มาค่ะเร็วๆ
มองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่า
ฉันบ้าแล้วรวย กับฉันไม่รัก ทุ่มไปบ้ากับฉัน โอเคแนะนำอีกทีนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะครูพี่ใหม่นะคะสุกัญญาพรสร้างสรรค์นะคะวันนี้ จะมาแบ่งปันในหัวข้อพลิกชีวิตเนรมิตหุ่นด้วย SM สมส่วนนะคะสมส่วนอย่างไรพลิกชีวิตอย่างไร อดีต เป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วเนาะแล้ว ทานกาแฟจนติดอะค่ะติดถ้าเราวันไหนเราไม่ได้ทานกาแฟเลยนี่นะคะจะทำให้เราเป็นไมเกรนไมเกรนขั้นสุดๆนะคะวันไหนถ้าเราคือจะพยายามลดลดกาแฟนะคะลดกาแฟลงเพราะว่า เออเราทานเยอะไปแล้วบางวันเนี่ยเราทานสองแก้วเลยไม่ใช่กาแฟร้อนด้วยนะคะเป็นกาแฟเย็นค่ะ จัดหนักมาก ก่อนทานข้าวหลังทานข้าวครูพี่ใหม่ก็จะอย่างนี้เป็นประจำนะคะจน คุณหมอบอกว่า ไม่ได้แล้วนะคะคุณสุกัญญา คุณเข้าขั้นที่จะต้อง ความดันของคุณน่ะมันเกินแล้วนะคะเกินหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว คุณจะต้องควบคุมนะคะควบคุมดูแลดูแลสุขภาพของคุณ ก็พอดีครูพี่ใหม่เจอเจอคลิปของครูครูสิตานะคะที่ออกมา มาชงที่ครูสิตาแต่งเป็นสาว สาวอินเดียค่ะที่มา present เรื่อง เอส เอ็ม สมส่วนมีชากาแฟ โกโก้นะคะแต่ครูพี่ใหม่ชอบกาแฟ เป็นชีวิตจิตใจถ้าวันไหนไม่ได้ทานกาแฟคือเราไม่สามารถจะทำงานได้คือไม่มีสมาธิแล้วสมองมันไม่ไม่โล่งมันไม่โล่งเลยนะคะทีนี้มาเจอเฮ้ย มันจริงเหรอตอนแรกก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเคยเคยเคยทดลองทานกาแฟแบบนี้มาแล้ว มาแล้วแต่ว่ารสชาติมันไม่ใช่สิ่งที่ครูพี่ใหม่ต้องการ ไม่ไม่มันไม่ไม่ มันไม่อร่อยอ่ะเพราะเราชินจาก กาแฟ ของอย่างเช่นอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกาแฟสดเนาะเป็นคนที่ชอบกาแฟสด ค่ะนะคะก็เลยเอ่อมันไม่อร่อยเราเคยทดลองอยู่แล้วว่ามันไม่อร่อยจริงๆนะคะก็เลยเอ่อพอเจอคลิปของครูเนี่ยเฮ้ยมันจริงเหรอวะ มันจริงเหรอ ทานแล้ว น้ำตาลน้ำตาลก็ไม่มี เอ่อลดหุ่นด้วยลดน้ำหนักด้วยนะคะได้อร่อยด้วยก็ อ่ะลองลองทดลองดูนะคะก็คือเราต้องลองถูกไหมคะตอนแรกๆคิดว่า เออมันไม่อร่อยเหมือนแต่ก่อนนะมันมันไม่เหมือนแต่ที่เราทานทุกวันเพราะว่าเราทานมาเยอะพอมาเจอตรงเนี้ยมันเป็นของของธรรมดาถูกไหมคะที่เราจะไม่ไม่ชอบรสชาติแต่ แต่เพื่อสุขภาพของเราที่เรามีความดันสูงแล้วเราจะต้องดูแลสุขภาพของเรา ก็เลยอ่ะ เพื่อสุขภาพของเราแรกๆก็ไม่ชินวันวันที่สอง เฮ้ยมันอร่อยอ่ะพอทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จากความดันที่เราสูงก็ค่อยๆลดค่อยๆลด ค่อยๆลดลงนะคะแล้วก็มันอร่อยจริงๆอร่อยมากแล้วมันได้อะไรรู้บ้างไหม คือทำให้เราหุ่นเห็นไหมคะ หุ่นมันมีกระชับแขนผิวมันมันลื่นอะค่ะนะคะลื่นมากนะคะแล้วกาแฟก็อร่อยหอมหอมหอมแบบ คือเราเป็นคนที่ทานกาแฟสดอยู่แล้วเพราะว่ากาแฟผงเนี่ยมันจะเปรี้ยวไม่ชอบพอทานนี้มันกลมกล่อมมากเหมือนเอสเปรสโซ่เหมือนคาปูชิโน่ผสมกันนะคะไม่งั้นจะลอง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 ทดลองให้ดูว่ามันอร่อยอย่างไรนะคะแล้ววันหนึ่ง ครูพี่ใหม่ทานสองแก้ว สองแก้วนะคะ คือมันมันติดใจอ่ะคือเราตอนเช้าหลังทานอาหารนี้ค่ะแก้วหนึ่งไปแล้ว นะคะสองช่วงบ่าย มันเริ่ม คือเราอยู่กับ ขอโทษทีค่ะพอดีครูพี่ใหม่ทำอยู่เป็นเป็นพนักงานประจำนะคะทำงาน บริษัทเอกชนเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นเราก็ต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์คีย์ซื้อขายหุ้น บ่อยก็จ้องค่ะแล้วทำให้เราสายตาล้ามันง่วงอ่าช่วงบ่ายเราก็ ทานกาแฟ แล้วก็มันเป็นการที่ลดการกินจุกกินจิกของเราด้วยถูกไหมคะลดการกินจุกกินจิก จริงๆแล้วครูพี่ใหม่ชอบมากๆคือขนมไทย พวกกะทิ เนี่ยสุดยอดชอบมากๆแกงกะทิอย่างเงี้ยค่ะนะคะชอบก็เลยอ่าพอเราทาน เอส เอ็ม สมส่วนตรงนี้ค่ะมันทำให้เรา ลดการกินจุกกินจิกได้นะคะกินจุกกินจิกได้ก็เลย ตอนนี้ ขอบอกเลยว่าเป็น เอฟ ซี ถ้าวันไหนไม่ได้ทานกาแฟ ไม่ได้ค่ะสมอง หงุดหงิดเฮ้ยขาดอะไรไปเปล่าวะเหมือนยาเสพติดชนิดหนึ่งตอนนี้คุณพี่ใหม่ไม่ได้เลยต้องติดตัวไปไหนก็ต้องติดตัวแวะ ข้างไหนอเมซอนโทษทีอ่าอเมซอนอย่างเงี้ย เออเซเว่นกาแฟออเนาะ ไม่ถูกใจค่ะมากินได้คำสองคำเฮ้ยไม่ได้คิดถึงมากๆคิดถึงจริงๆ เอส เอ็ม สมส่วนของเราเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าสินค้าของเราเป็นอย่างไร ว่ามันหอมอย่างไรเดี๋ยวครูพี่ใหม่ทดทดลองให้ดูว่ามันหอมมันละมุนอย่างไรนะคะโอเค มา เรามา นี่เลยเตรียมไว้ให้ละ ดูนะคะ นี่ แค่เทก็หอมแล้วอะค่ะมันละมุนมากๆกลิ่นมันมันยั่วมากอะค่ะไปไหนเราต้องพกไปนะคะดูนะคะ เนี่ยเราก็ชงนะคะ นี่ มันหอมมากนะคะแล้วแต่คนเอ่อคนชอบนะคะว่าชอบเข้มข้น ชอบแบบอืม เอ่อปานกลางหรืออะไรเนี่ยแต่ครูพี่ใหม่อะชอบเข้มข้นจะชอบเออให้ได้รสชาติทั้งมีกลิ่นกาแฟมีความหวานนิดนึงแต่ไม่ใช่ความหวานจากน้ำตาลนะคะอ่ะฮะ เนี่ยค่ะ โอเคแล้วชง แล้วลองสังเกตลองชิมดูไหมคะว่าเราชงเสร็จปุ๊บแล้วร้อนๆเนี่ยค่ะแล้วมันจะมีฟองฟองนุ่มเคยลองตักมาชิมไหมคะมันจะละมุนมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ครูพี่ใหม่จะชอบแบบกวาดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยซดนะคะ มันหอมมากอะค่ะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อืม อร่อยอะบอกตรงๆคือ ทานจาก ทุกอย่างแล้วคือกาแฟของเราเนี่ยสุดยอดมันมากนะคะ นิดนึงนิดนึง อือละมุน <laughs> ละมุนมากๆนะคะลองดู ลองดูนะคะเพราะว่าเป็นเป็นสินค้าที่ คุณพี่ใหม่ไปไหนต้องติดไปด้วยนะคะลองดูโอเคแล้ว พลิกชีวิตอย่างไรให้กับครูพี่ใหม่คือ เราอะ เข้ามาในระบบ TSW เพราะว่าเราติดตามครูสิตามาแล้วแล้วคือครูพี่ใหม่เป็นคนที่ชอบชอบเอาของดีๆอ่ะ เป็นคนที่ชอบ แต่ก่อนนะคะเป็นคนที่ชอบซื้อของถ้าของอันไหนดีแล้วถูกนะคะเอาไปขายที่ทำงานได้ขอโทษทีว่าขอแค่ค่ารถ วันนี้ค่ารถเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยเราคิดว่าห้าบาท ห้าบาทก็เอาสองบาทก็เอานะคะเพราะว่าให้เราได้แค่ค่ารถไปกลับ ต่อวันอย่างนี้นะคะเป็นคนที่ว่าเออมีอะไรดีก็จะตั้งกรุ๊ป เขาเรียกกรุ๊ปฝากท้องนะคะกรุ๊ปฝากท้องในไลน์ของบริษัทว่าโอเควันนี้มีมีรายการนี้นะอะไรนี้นะมีใครสนใจอ่ะสั่งสั่งสั่งออเดอร์สั่งนะคะตรงนี้จน มารู้จักกับ TSW นะคะเราก็เลยบอกต่อตรงนี้เพราะว่า คนติดกาแฟกันเยอะมาก ก็เลยบอกต่อว่าแบ่งปันว่าโอเค เรา ทานตรงนี้แล้ว มีประโยชน์อย่างไรนะคะแทนที่คุณจะกิน กินกาแฟปกติคุณได้ความดันเบาหวานนะคะ คุณ ก็มาลองทดมาทดลองนี้ไหมเพราะว่าครูพี่ใหม่ เป็นตัวทดลองอยู่แล้ว เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยเขาจะรู้ว่าครูพี่ใหม่อ่ะอยากจะแบ่งปันในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ไม่แพง เพราะเรามอบเราให้ด้วยความจริงใจเนาะเราเราเราให้ความจริงใจอยากให้ ทานของอร่อยของดีของมีประโยชน์ถูกไหมคะไม่แพงด้วยตรงนี้ก็เลยแนะนำให้กับเพื่อนๆพนักงานและคนที่รู้จักนะคะให้ทานทำให้เขา มีสุขภาพดีผิวก็ดีด้วยนะคะแล้วก็สูตร สัดส่วนลดนะคะ สัดส่วนลด ลดกันกินจุกกินจิกด้วยเพราะว่าที่ทำงานเนี่ยเขากินขนมกันเยอะมากๆนะคะคือเวลาว่างเนี่ยก็หยิบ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 อย่างเงี้ยค่ะเป็นของเอ่อกินจุกกินจิกกันเยอะก็เลยแนะนำแล้วก็พอดีก็ครูพี่ใหม่ก็ เข้ามาในระบบนะคะแล้วก็ เอ่อเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนที่ทำงานพี่ที่ทำงานสนใจนะคะก็เลย อุดหนุนเพราะว่ารู้แล้วว่าครูพี่ใหม่เป็นคนที่จริงใจ จริงใจในการมอบสิ่งดีๆเพื่อให้เขาสุขภาพดีแข็งแรงนะคะเพื่อสุขภาพดีและแข็งแรงเพราะเราให้ด้วยใจบริสุทธิ์นะคะใจบริสุทธิ์ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนน้องๆที่ทำงานหรือพี่ๆที่ทำงานเขาก็ สนใจนะคะก็ตรงนี้ก็เลยทำให้ ครูพี่ใหม่ได้ ได้มาเป็นหุ้นส่วนกับ TSW ตรงนี้ก็เลยแบ่งปันกันตรงนี้ให้กับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะเลยทำให้ ครูพี่ใหม่มีรายได้ มีรายได้แล้วก็ตัดสินใจแรกๆเนี่ยคือเป็นคนของธรรมดาที่ว่าเราอยากทดลองว่ามันดีจริงหรือไม่เราก็เข้าแค่เอ่อ small นะคะเข้าทำ small สามพันห้าร้อย เพราะว่าเราก็เป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วเราก็เลยลองดูว่าเออมันสินค้ามันจริงหรือไม่จริงเป็นธรรมดาของคนที่อยากทดลองอยู่แล้วเนอะว่ามันดีหรือไม่ดีพอครูพี่ใหม่ทดลองแล้วเออสินค้ามันดีอย่างที่พูดนะคะแล้วมันดีกับสุขภาพของเราด้วย แล้วที่ดีที่สุดคือครูสิตาเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่คือครูเขา ทดลองอยู่แล้วครูครูกินสินค้าของครูทุกชิ้นให้เราเห็นอยู่แล้วอะค่ะว่าสินค้าของครูอะ คุณภาพแบบไหนดีอย่างไรและราคาค่ะมันสมเหตุสมผลมากๆนะคะ คนที่เขาไม่รู้ปฏิเสธว่าแพงไม่แพงมันเป็นของธรรมดาของคนที่จะปฏิเสธนะคะไม่เป็นไรค่ะครูพี่ใหม่ก็ทานให้เขาเห็นให้เขาเห็นว่าเอ้ยทำไมแต่ก่อนขอโทษทีนะคะ ป้าใหม่ ป้าใหม่เขาเรียกป้าใหม่เลยนะคะตอนนี้ คุณนายใหม่ไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมมันสวยขึ้นไหมคะอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยเข้ามาในระบบนะคะเข้าระบบก็ตัดสินใจเลยอัพตัวเองนะคะอัพตัวเองเลยนะคะขึ้นมาเอ่อ วี ไอ พี ตอนแรกก็เป็น วี ไอ พี ใช่ไหมคะตอนช่วงที่เจอโควิดค่ะก็อัพคือ วี ไอ พี เสร็จปุ๊บก็พอดีมาเจอ แคมป์ของครู แคมป์ของครูมิสแอนกิตนะคะสองนะคะมิสแอนกิตสองพอมาฟังครูได้มาไลฟ์สดกลับมารู้สึกจะวันที่สามถ้าจำไม่ผิดนะคะวันที่สามตอนนั้นไปกลับไปหาแม่ที่บ้านนะคะที่บ้าน ก็เฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะฉันฉันอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอ่ะฉันได้ up เลยตัดสินใจนะคะตัดสินใจตัวเอง up ตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำหลักแสนนะคะเป็นผู้นำหลักแสนในระบบ TSW นะคะ ก็จนทุกวันนี้ทำให้ครูพี่ใหม่ บอกตัวเองเลยว่าฉันโคตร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 โชคดีจริงๆนะคะที่ได้ตัดสินใจตรงนั้นไม่ได้แบบเสียใจเลยจริงๆนะคะฉันเฮ้ยไอ้ ใหม่ มึงเก่งมากๆมึงตัดสินใจที่ถูกที่สุดแล้วอะไรเงี้ยที่เข้ามาในระบบคือระบบเป็นอย่างไรคือครูพี่ใหม่อ่ะ เป็นคนที่ อ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมากๆคิดมากนะคะเรื่องเรื่องกำไรได้เท่าไหร่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไว้ คือเราให้ด้วยความจริงใจอยากให้ให้ให้ทุกคนทานให้ทุกคนได้กินได้ใช้สินค้าที่ดีอะค่ะแล้วระบบ TSW อ่ะมันมันรองรับอยู่แล้วอะค่ะมันรองรับอยู่แล้วนะคะ ครูพี่ใหม่ก็เลยไม่สนใจเลยว่าบอกตรงๆว่ารายได้กำไรจากเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่ ไม่ได้สนใจอะค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเราก็เคยขายของอยู่แล้วนะใช่ไหมคะ ชิ้นละสองบาท ชิ้นละห้าบาท อย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็เอามาแค่ดังนั้นแต่ตรงนี้ ระบบมันให้หมดทุกอย่างอะค่ะ เรา คือ และอีกอย่างคือครูพี่ใหม่อะเป็นคนที่ ฉันเป็นคนใจดีฉันเป็นคนที่ดีฉันรู้ว่าฉันเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์ รักกตัญญูของคนที่ใครดีด้วยเราดีด้วยแล้วไม่เคยลืมบุญคุณคนนะคะเพราะว่าครูพี่ใหม่จะดิ้นรนมา บอกตรงๆว่าดิ้นรนทั้งครอบครัวตัวเองทั้ง พี่น้องก็จะเป็นคนที่ดิ้นรนหาตัวเองจริงๆนะคะก็จะช่วยเหลือจะเป็นคนที่ดูแลทุกๆคนในครอบครัวไม่ใช่ทุกคนในครอบครัวตัวเองด้วยนะคะทุกๆคนในครอบครัวพี่น้องของของของครูพี่ใหม่ด้วยก็เลยทำให้ฉันว่าเออฉันก็ ฉันก็เป็นคนกตัญญูกตัญญูนะคะแล้ว ส่วนตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้ว่าเออฉันโคตรโชคดีเลยที่ได้มาเจอครูสิตาครูสิตาจริงๆนะคะแค่เรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันได้ไม่กี่วันนะคะ ครูครูพี่ใหม่ก็ตัดสินใจเลยนะคะแล้วยิ่งมาดีใจมากๆสุดๆก็คือได้ ได้พบครูสิตาได้ไปทริปท่องได้ทริป เที่ยวหัวหินนะคะ โชคดีมากๆที่ตัดสินใจแบบสำเร็จ ใครจะว่ายังไงไม่รู้แต่ฉันเลือกของฉันแล้ว สินค้าก็ดีระบบก็ดีนะคะยิ่งดีเข้าไปคือเจอกัลยาณมิตรที่ดีคนที่ดีมีศีลธรรมเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครเยอะ ใครจะว่าอย่างไรอะไรเออคุณจะว่าก็ว่าไปเพราะที่ทำงานมันเจอกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมเฮ้ยคนนี้อย่างนี้อย่างนี้คือมันแล้วแต่มันอยู่ที่ตัวเราว่า เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเราจริงๆนะคะยิ่งมาเจอครูสิตายิ่งมาเจอเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ดีอย่างนี้ค่ะอยู่ในสนามแม่เหล็กที่ดีอย่างนี้นะคะ คุณ คุณตัดสินใจเลยค่ะบอกตรงๆอยู่ในสนามแม่เหล็กยิ่งอยู่กับ อยู่กับครูสิตาอยู่กับ ปรับการพูดการจากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะอย่างอย่างที่ครูบอกอยู่แล้วว่าทุกวันนี้เราก็ใช้อยู่แล้วแต่เราไม่รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเอ้ย ที่ผ่านมา กูก็ใช้นี่ทำไม เออเราใช้ในทางที่ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพราะตลาดหุ้นนะคะรู้อยู่แล้วว่ามันจะอิงกับตลาดโลกใช่ไหมคะเศรษฐกิจ โลกเลยทั้งประเทศยักษ์ใหญ่คืออเมริกา จีนอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยค่ะมันมันมันหยุดชะงักเพราะว่าหนึ่งส่งออกไม่ได้สอง การท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยเราอย่างเงี้ยการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยยิ่งจีนอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาไม่ได้อย่างเงี้ยจีนเอ่ออเมริกาเนี่ยค่ะโซนยุโรปจะมาเนี่ยเข้ามาไม่ได้ก็เลยทำให้ตัวนี้เศรษฐกิจเราอะหลายๆตัวนี่ค่ะมันจะฉุดลงเราก็เครียดแล้วสิทีนี้ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นคนอดีตอ่ะเป็นคนที่ เครียดอยู่แล้ว เครียดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ชอบคิดล่วงหน้าไปก่อนชอบคิดล่วงหน้าไปก่อน เพิ่งมาเจอครูสิตาแล้วทำให้เราอ่ะมีแต่ก่อนหน้าจะบึ้งใครจะพูดอะไรฉันก็ไม่ฟังฉันแบบคิดไปก่อนนะคนนู้นพูดคนนี้พูดฉันก็เอาความคิดของคนอื่นนะมาคิดมาคิดก่อนล่วงหน้าทั้งๆที่มันยังไม่เกิดแต่เราอ่ะเอามาคิดก่อนจนมาเจอครูสิตานะคะมันจะแล้วความยิ้มอ่ะยิ้มมันยิ้มมันอยู่กับหน้าตัวเราอ่ะถึงแม้เราจะใส่แมสใช่ไหมคะใส่แมสยังไงเราก็รู้ว่าเรามีความคือยิ้มยิ้มติดหน้าเลยคือกลางคืนเนี่ย เฮ้ยกูนอนกูก็ยังมียิ้มอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะแล้วมาเจอครูสิตาก็อย่างที่ว่าเรามีวัคซีนอยู่แล้ว วัคซีนอยู่แล้วมีวัคซีนป้องกันอยู่แล้วนะคะพอเจอช่วงเมษาอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยตอนนี้ตลาดตะเลิดนี่ตะเลิดคือลงกันหมดเลยค่ะตลาดหุ้นนี่ลงหมดแต่เรา เราได้มีวัคซีนตรงนี้แล้วทำให้ ครูพี่ใหม่ คือที่ผ่านมาบอกตรงๆว่าปริมาณการซื้อขายหุ้นของแต่ละเดือนเนี่ย ไม่ได้เยอะเลยแต่พอเรามาเจอตรงนี้เนี่ยค่ะทำให้จากที่ผ่านมาเป็น คือหลายหลายเดือนมากเลยนะคะไม่คิดว่าเฮ้ยมันมาได้อย่างไรอะค่ะปริมาณการซื้อขายอะค่ะต่อเดือนเฮ้ยมันมาได้ยังไงเนี่ยมันเป็นอิงจาก ตัวเลขเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอย่างเงี้ยค่ะอ่ะฮะตรงนี้ก็เลยทำให้ ครูพี่ใหม่ตัดสินใจเข้าระบบ กับ TSW นะคะเพราะ รู้อยู่แล้วอย่างที่ว่าไม่ได้สนใจเลยนะคะไม่ได้สนใจเพราะเราจิตตั้งต้นคือเราอยากจะมอบให้สิ่งของดีๆกับ กับผู้คนนะคะที่ได้ใช้สินค้าของเรานะคะโกโก้ โกโก้อร่อยนะคะ โกโก้อร่อยยิ่งใครที่ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ครูพี่ใหม่อ่ะทดลอง สองอย่างเนี่ยมันยิ่งจะเข้มข้นแล้วมัน มันละมุนอ่ะมันละมุนอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ถ้าบางคนไม่ชอบก็ทานกาแฟก็ได้แต่บางทีครูพี่ใหม่แบบเอ้ยเช้าฉันทานกาแฟอยู่แล้วเอ เอส เอ็ม อยู่แล้วกาแฟเนาะบ่ายอะอย่างหน่อยก็คือกับไอ้นี้เลยนะคะแบบนี้เย็นก็ได้ทานเย็นก็ได้นะคะใส่สองซองเนี่ยยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะคะส่วนชา เป็นบาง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 วันเนาะแต่ก็อยู่ที่คนชอบกับชาเนาะว่าอย่างไรอร่อยเหมือนกันนะคะผิวดีคนที่ไม่ชอบคือคุณพี่ใหม่เป็นคนที่ไม่ชอบบำรุงผิว บำรุงผิวนะคะ กระดูกอะไรเงี้ยคือเราเราไม่ชอบคือบางคนผิวแห้งแต่พอเราทานตรงนี้ไปนะคะ สุดยอดขอบอกตรงๆนะคะโอเควันนี้ก็ แบ่งปันนะคะแบ่งปันในสิ่งดีๆของสินค้าของเราอยู่แล้วเนาะว่าสินค้าของเราอ่ะดีทุกตัวนะคะผลิต ผลิตออกมาก็ขายหมดขายดิบขายดีนะคะโซเอาโซเอาโซเอากันอยู่นะคะโอเคงั้นนี้วันนี้ก็ ดีแล้ว ดีแล้วนะคะพรุ่งนี้จะดีกว่านี้คือพรุ่งนี้จะเป็นการ หัวข้อสร้างยอดขายกลางอากาศรับกำไรหนึ่งร้อยสู่หลัก หมื่นบาทด้วยออนไลน์อย่างไร by ครูป่านะคะพรุ่งนี้จะเจอกันวันนี้ขอบคุณนะคะใครได้ใครเข้ามาไม่ทันก็ย้อนดูนะคะย้อนมาย้อนมานะคะโอเคขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ